ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้านี้ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งที่ร้านข้าวแกงนะครับ ที่อยู่ เอ่อเส้นหลังเซ็นทรัลนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเซ็นทรัลนะครับ นี่ครับ ข้าวแกงสั่งมาแล้วครับสองอย่างสามสิบห้าบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะครับ ข้างถนน ครับผม เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชม พระธาตุเก่าแก่นะครับแล้วก็มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับที่วัดเนี่ยครับมีป้ายนะครับ นี่ วัดดอยพระบาทนะครับ เอาเป็นว่าเรากินข้าวก่อนนะครับ แล้วเราค่อยขึ้นไปนะครับผมมาครับ กินข้าวก่อนครับ นี่ฮะ ครับนี่ก็จะเป็นทางขึ้นวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับ ขึ้นวัดนะครับผม นี่ฮะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับ นี่ครับ เดินผ่านซุ้มเข้าไปก็จะมีเป็น บันไดนาคนะครับตรงนี้นะครับผม เรารถจอดตรงนี้นะครับ นี่ครับทางขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้น ไปตามบันไดนาคเนี่ยครับ นี่นะ ฝนลงเม็ดครับ แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ก็ พอเดินได้ครับ ตกไม่หนักนะครับผมก็เดินไปตามเนี่ยครับบันไดนาคนะครับขึ้นไปโน่นนะครับเห็นไหม มันจะมีพระธาตุเก่าแก่อยู่ข้างบนโน่นนะครับ แล้วก็จะมีเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับผม วัดนี้ก็คือวัดดอยพระบาทนะครับก็ตั้งอยู่ที่ชุมชนดอยพระบาท อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ทางขึ้นมา ก็ไม่ชันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ เดินเหนื่อยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นยอดของ เจดีย์ไหมครับ นั่นนะฮะ ยอดของพระธาตุครับ อยู่ตรงกลางพอดีนะครับเห็นไหม นี่ฮะ ยอดพระธาตุ เดินไปเรื่อยๆครับ ใกล้ถึงละ ถึงแล้วครับ เดินมาทางนี้ นี่ครับ เราจะไปตรง พระธาตุนะครับ ที่เป็นสีทองทองนะครับ เงียบดีครับ มีพระพุทธรูปครับ องค์ใหญ่ แต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ทางเราขึ้นมา เรามาทางนี้ เห็นไหมครับ พระธาตุเป็น องค์สีทองนะครับ นี่ครับผมเป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับ น่าจะ สร้างมาพร้อมกับตั้งเมืองเชียงรายนะครับ นี่นะ นี่ก็จะเป็นพระธาตุดอยพระบาทนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ใกล้ๆกัน ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งทางวัดเองเขาได้สร้างเป็นมณฑปนะครับครอบไว้นะครับผม เนี่ยแล้วก็ พระธาตุเนี่ย ก็จะเป็นพระธาตุองค์ใหม่นะครับ ซึ่งสร้างครอบองค์เก่าไว้นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันครับ ด้านล่างก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ สร้างเป็นมณฑปนะครับ ทับไว้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูครับไปครับ ระวังลื่นนะครับ นี่ครับ นี่หอระฆัง ทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ รอยแท้ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ทำครอบไว้อีกทีหนึ่งเหมือนกันครับผม นี่นะครับ ยืนตรงนี้ก็จะเห็น พระธาตุนะครับ เห็นไหมครับ พระธาตุสวยไหม เป็นแบบ ทำมาแบบเก่าแก่นะครับ เป็น รูปทรง สวยงามครับ ดูขลังนะครับ เนี่ย พระธาตุนะครับ มีทางขึ้น นะทางขึ้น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 ไป ถึงข้างบน บันไดก็ ออกจากชันนิดหน่อยครับ ครับ นี่เราก็ คงจะลงนะครับ คงจะลงด้านเดิมเนี่ยครับ พอรถเราจอดอยู่ด้านล่างนะครับไม่ได้ว่าขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นบริเวณวัดครับ ลงด้านเดิม ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Mister Driver เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ นี่ทางลง